けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ อ่า ถ้าส่วนใหญ่คนก็ไม่มีคอบูสคอบาคุซันเลเวลสิบใช่ไหมฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มีวัคซีนฮะ ยินดีด้วยฮะ คุณได้ meta ใหม่แล้วฮะ แม็กสายฟ้าโดนเอาออกจากทีมแล้วฮะสำหรับผมเพราะว่าการมาของวัคซีนแมนนี่แหละฮะ ไม่มีบาคุซันเวลสิบไม่เป็นไรฮะ แต่มีโซนิกห้าดาวม่วงจะดีมากฮะ แล้วช่วงนี้คนก็เริ่มมีโซนิกห้าดาวม่วงกันแล้ว เพราะฉะนั้นอยู่สีแดงก็เสียเปรียบเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นผมจะปรับทีมใหม่นะฮะ โดยที่ถ้าสมมุติผมอยู่สีฟ้าอ่ะอย่างนี้ผมอยู่สีฟ้าผมจะเลือกคอปูบอม แต่ถ้าเกิดผมอยู่ฝั่งสีแดงผมจะเลือกคอเกโลฮะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ เริ่มแรกมาครับ เราต้องเลือกทัซึมากิ อ่า นี่ฮะ ทัซึมากิโซนิกแล้วก็วัคซีนนะฮะ ต่อมาฮะเขาใช้คอปูบอมนะฮะ เราก็เลือกปูบอม แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมน แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนครับ เอามาลด damage ulti นะครับผม นี่ฮะ เลือกอย่างนี้เลย สำหรับการจัดทีมก็ให้วัคซีนเป็นตัวเปิดก่อนฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอา เอา เอาในไหนเปิดก่อนก็ได้ฮะ แต่ผมเห็นคนส่วนใหญ่อะเขาเอาวัคซีนเปิดก่อนนะ เป็นโซนิกวัคซีนแล้วก็ทัซึมากิแค่นี้ก็จบแล้วฮะ ไปดูกันฮะ แต่ถ้าเกิดผมอยู่ฝั่งสีแดงอะผมกลัวเขาว่าเป็นโซนิกห้าดาวม่วง ผมก็จะใช้คอเกโลนะครับว่าคอเกโลมันสามารถยื้อ ยื้อ ยื้อ meta นี้ได้ฮะ ยื้อ meta ของการระเบิดได้ฮะ ครับ ผมขอฝังสีเงาไปที่ปูบอมเพื่อให้มันติด ไม่ไม่ย่อท้อก่อนนะ อ่าเขาก็ฝังสีเงาคืนกลับมา ลุงแดงไล่โจมตีมา แล้วดูจังหวะนี้นะฮะ วัคซีนแมนผม ulti ไปครับ แล้วมันจะระเบิดเลยถูกไหมฮะ ระเบิดเลยดูนะฮะ ระเบิดโผล่เสร็จโผล่เสร็จทัซึมากิผมเปิดต่อฮะ ทัซึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้ากลื้มแล้วก็ระเบิดใช่ไหมฮะ แล้วยังสร้างสถานะสนามพลังจากอาวุธ 3 ดาวของมันปึ๊บอ่ะยังมีติดไว้ทุกตัวนะฮะ แล้วหมาเฝ้าบ้านแมนขยับฮะ จังหวะนี้แหละฮะที่ทำให้ passive ของวัคซีนแมนระเบิดอีกรอบหนึ่งดูนะฮะระเบิด บึ้ม ตายหมดฮะ ตายหมด จบแล้วฮะ อีกฝั่งก็แทบกดยอมแพ้ได้เลยฮะ transform silver ไปครับจังหวะนี้ เอาอัศวินมาแทนแม็กสายฟ้าเพื่อให้ลด damage ulti นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกตาหนึ่งเผื่อได้สีแดงเนาะ ช่วงนี้อ่ะผมได้สีฟ้าผมก็จะพลิกเหมือนเดิมครับ พลิกตามเดิมเลย ก็คือนี่ฮะ ทาซึมากิแล้วก็วัคซีนแมนร่างสองแล้วก็โซนิกครับ เราขู่ เราขู่ไปก่อนเลย นี่เขาก็เลือกมา comp นี้นะ comp นี้ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> comp ที่เขาเลือกมาฮะปูบอมหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็นี่ฮะ ผมรู้ว่าแล้วยังไงผมก็ได้เปิดก่อน ถ้าเขาไม่ใช่คอบาคุซันนะ ถ้าเขาคอบาคุซันเวลสิบส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกฮะ เพราะว่า กว่าจะเวลสิบกันได้ก็ใช้เวลาและแถม ใครจะไปคิดว่า จะต้องปั้นเนาะใช่ไหม เออคิดเหมือนผมไหม <laughs> ผมก็ไม่ได้ปั้นถึงปั้นไปก็ไม่ถึงเวลสิบเนาะ นี่ฮะใส่หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับเพราะว่าจะทำให้ไม่ติดไม่ย่อท้อก่อนแล้วก็แล้วก็รอรับแรงกระแทกอย่างเดียวฮะฝั่งนู้นน่าจะใส่อัศวินขับเคลื่อนผมอ่ะเขาก็ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนเหมือนกันแต่โชคร้ายฮะผมเปิดก่อนฮะไปครับวัคซีนแมนผมครับ นี่ฮะรันตีไปแล้วก็ระเบิดปึ๊บระเบิดเสร็จอุ้ยเขาใส่ต้านทานมาเยอะเหมือนกันนะผลต้านทานนี่ฮะเรื่องเรื่องหินทำลายฟ้าทัศมกิเปิดก่อนสองตัวได้เปรียบทุกประการฮะระเบิด บึ้มแต่ระเบิดแค่สองตัวนะนี่ฮะนี่ฮะระเบิดไป โอเค damage หลักทัศมกิเขาตายแล้วนะอ่ะกดยอมแพ้ฮะเนี่ย ง่ายๆเลยฮะง่ายๆชิวๆฮะ ต่อไปผมอยากอยู่ฝั่งสีแดงบ้างเดี๋ยวโชว์พลังคอเกโรให้ดู จะเจอไหม แต่ผมก็ไม่มีเวลาเล่นเหมือนเดิมนะผมแค่เอามาบอกเพื่อนๆเฉยๆเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็โซนิกนะครับแนะนำว่าปั้นห้าดาวม่วงดีมากๆฮะดีใน real time เนี่ยแหละฮะ อ่าได้อยู่ฝั่งสีแดงแล้วนะอ่ะผมกลัวสมมุติผมกลัวผมกลัวฝั่งนู้นเป็นเป็นโซนิกห้าดาวม่วงนะแล้วความเร็วเขาจะได้เปิดก่อนสำหรับสีฟ้านะครับความเร็วเท่ากันจะได้เปิดก่อนนะฮะสำหรับสีฟ้าเพราะฉะนั้นผมก็เลือกไปเหมือนเดิมก่อน ปึ๊บ อ่าเสร็จแล้วเขามั่นใจในในโซนิกเขาผมก็จะเลือกคอเกโลฮะ เป็นเกโลเกโลมาแทนปู่บอมแค่นั้นเองฮะแค่นั้นเลยแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนไปรับไปรับไปรับเท้าของ ของโซนิกฝั่งนู้นนะแล้วก็อัศวินครับนี่ครับประมาณนี้นี่คอปนี้อ่ะเขาใช้คอปเขาใช้คอปของผมนะ เขาใช้คอปทีม auto win ใน คลิปแรกๆของผมนะเอ้ยผม แย่จัดลืมเปลี่ยนโซนิก โอ้ย ลืมเปลี่ยนโซนิก อืม โอเค ใจเย็นๆพวกเราลืมเปลี่ยนโซนิกกับเกียโรให้ตายเถอะ อ่าบายพลังงานเข้าไปก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ แบบใหม่แล้วเนี่ยอ่ะ อ่ะมามาใส่ไหนใส่โซนิกแน่ๆโอ้ยใส่อัศวินว่ะ ตายแล้วยังยืนได้ ฮะ stun ทัดแน่ๆมาอ่ะ stun ไม่ได้ไม่มีลูกไฟใช้ <laughs> อ่ะทัศเมื่อกี้ไม่มีลูกไฟใช้โอเคยังยังใช้ได้ยังใช้ได้เออผมจะบอกว่าเอาเอาโซนิกมาไว้ข้างหน้าแทนเกโรแล้วทีมผมก็ชนะไปแล้วนะฮะกลื้มมากลื้มมาจังหวะนี้ระเบิดเลย บึ้มนะระเบิดเลยแล้วก็เกโรนี่กดยอมแพ้นี่ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด subscribe นะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ แปดพัน sub ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันจนมาถึงทุกวันนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามนะฮะกดติดตามเลยครับคนดูคลิปเป็นหมื่นแต่คนกดติดตาม แปดพัน หายไปไหน สองพัน ครับขอนะครับ กดติดตามให้ครบ หนึ่งหมื่น ฮะแล้วจะเจอกับกิจกรรม หนึ่งหมื่น ซับ เร็วๆนี้ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ